จักนะครับโวลต์แอมป์วัตต์กันดีกว่านะครับว่ามันคืออะไรนะบางคนก็เห็นผ่านหน้าผ่านตาเพราะทุกคนต้องใช้จะเห็นครับว่าเฮ้ยสายชาร์จอันนี้รองรับกี่วัตต์นะครับอ่าอันนี้รองรับกี่แอมป์อ่านะแต่มันเยอะแยะนะครับตอนนี้เราอุปกรณ์ที่เราใช้ไฟฟ้าอยู่ในบ้านก็จะมีหน่วยเรียกพวกนี้นะครับเรามาเรียนรู้กันนะครับว่ามันคืออะไรกันบ้างนะครับไปหน่วยแรกแล้วกันครับไอตัว V จุดเนี่ยคือย่อมาจากโวลต์นะครับโวลต์เนี่ยเป็นหน่วยที่ใช้เรียกนะครับใช้เรียกบอกขนาดของแรงดันไฟฟ้านะครับอันนี้ยกตัวอย่างครับเช่นถ่าน หนึ่งจุดห้า โวลต์ถ่าน เก้า โวลต์หรือไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับอันนี้คือเป็นแรงดันไฟฟ้านะครับยิ่งเยอะยิ่งส่งได้ไกลนะครับแอมป์หรือตัว A นะครับเป็นหน่วยในการใช้เรียกสำหรับบอกปริมาณกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวนำหรือสายไฟนะครับอ่าตัวอย่างนะครับถ้าเกิดเป็นพวกสายชาร์จก็สายชาร์จ สาม เอ นะครับสายชาร์จ หก เอ พวกนี้นะครับก็จะคือจะบอกปริมาณได้ว่ากระแสไฟเนี่ยสามารถไหลผ่านได้กี่แอมป์ประมาณนี้นะครับ วัตต์หรือ W นะครับตัวย่อที่อยู่ท้ายนะครับก็คือเป็นหน่วยการการวัดการใช้พลังงานไฟฟ้าของเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิดนะครับซึ่งก็จะเป็นชื่อเรียกในการกินกระแสไฟฟ้านะครับว่าตัวนี้กี่วัตต์กี่วัตต์นะครับยกตัวอย่างครับหัวชาร์จตัวนี้กี่วัตต์อะไรเงี้ยประมาณนี้หัวชาร์จตัวนี้หกสิบห้าวัตต์หัวชาร์จตัวนี้สิบแปดวัตต์เตารีดใช้ไฟกี่วัตต์กี่วัตต์พัดลมใช้ไฟกี่วัตต์แอร์ใช้ไฟกี่วัตต์เนี่ยประมาณนี้คือเป็นเป็นการเอาไว้เรียกสำหรับการที่ว่าเครื่องตัวนี้กินกระแสไฟอยู่ที่กี่วัตต์นะครับ